สวัสดีนะคะ วันนี้คุณป้าอยู่ที่ห้างพามาซื้อสินค้าพามาซื้ออะไรนะ อยากได้อะไรชูชิใช่ไหม มาซื้อชูชิ คนรอเข้าแถวเข้าห้างซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เต็มเลย นี่ที่ประเทศมาเลเซียนะ กรุงกัวลาลัมเปอร์นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลย มาซื้อชูชิ เอาอันไหนเลือกเอาเลย มีกี่ราคา
อันนี้16 90
อันนี้ราคาเท่าไหร่ ให้20กว่าก็ได้เลือกเอา
16อันนี้16 90แต่ว่า เราอยากได้กุ้งบ้างอ่ะ
อยากได้กุ้งเหรอ อันไหนมันมีกุ้ง
ใช่ อันนั้นมันมีกุ้งเหรอ
มีเยอะมากเลย ถาดใหญ่ก็มีนะ ถาดใหญ่ก็มี
แต่ว่าถาดใหญ่แพงมาก
28
แพงโคตรโคตร
อันนี้38เหรียญอันใหญ่ๆเนี่ย ตกลงเอาอันไหน เอานี้เหรอ
นี่19 บาทแต่มันมีกุ้งเหมือนกัน
อันนี้ 19 19ก็พอดีไง ให้ไม่เกิน20เหรียญโอเค
อันนี้โอ้โหอันนี้แพง อาจารย์นี่ไอแหละ ซื้อสองอันปะ มาแพง
บอเอาอันเดียวพ่อ
ของไอเด็ก
เอาให้กินน้ำเนี่ย
บอเลือกอีกอันนึง
บอว่าสัน หุยคือขี้ที่แท้
เลือกอันนี้
อันเป็นชิ้นก็มี อันเป็นชิ้นเขาก็ขาย
อันนี้ อันแบบ
เอากล่องมาใส่เขาก็จะมีกล่องมา
เอากล่องแบบใหญ่ๆ
อันนี้เป็นชิ้นก็1เหรียญ50เซนต์
ผั
ก็มีหลายอย่าง
กเอากี่อัน
ผักเอา2อัน จะเป็นสาหร่ายก็มีนะคะ1เหรียญ50เซนต์
เท่าไหร่เอา4 อันมา
เอาคนละอันไง
1 บาท 3 อันโอเค อีกอันนะคนละครึ่งนะ
พอแล้ว เอาอย่างอื่นอีก2อัน
แล้วก็ 2 อัน
อันเป็นไข่ปลาก็มีนะ นี่ไงมาเอาอันเป็นไข่ปลาเนี่ย
เอาแบบกุ้งดีกว่า แล้วก็อีกหนึ่งอันใช่ปะ
พอแล้ว
พอแล้วนะ
พอแล้วนะครับ
พอแล้ว
เดี๋ยวเราก็มาจ่ายตังค์
รวมเท่าไหร่ อาจจะไม่คนนะ เอาเยอะแล้วสี่อัน
โอเค
ทำไม
โอเค
มันจับดีดีไหม
กี่บาท เหรอ รอจ่ายตังมาช้อปปิ้งนะคะ มาซื้อของ ต้องเข้าคิวคนเยอะมาก ภายในห้างคนเยอะมากเลยวันนี้
Ini mana? Hati.
เราก็มารถแท็กซี่นะคะ เราจะกลับบ้านแล้ว
ของกินเยอะไหม
อ้าวอ้วน เก็บใส่รถเลย
มันมีแรง
กินเยอะก็ต้องเอายกให้หนักๆเลยเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ
เอาขึ้นมาให้ก่อน ใช่
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ
โคตรหนัก